สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan ค่ะ มื้อนี้มาฉีดวัคซีนรอบสองค่ะ เข็มสองค่ะ แต่เพิ่นนัดทุ่มหนึ่งจ้ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเวลาหนึ่งทุ่มที่เพิ่นนัดนะคะ คนมารอเป็นร้อยเพื่อนๆ คนมารอเป็นร้อยเลยค่ะ พู้น พู้นน่ะค่ะ พู้นน่ะค่ะ พู้นน่ะ พู้นเลยค่ะ พู้นเลย สองทุ่มจะแล้วบ่แล้วยังบ่รู้อยู่จ้ะเพื่อนๆค่ะ จ้ะ ก็เบิ่งรอบๆไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ้านเมืองเพิ่นก็สวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่จ้ะเพื่อนๆ ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ทุ่มหนึ่งจะได้กลับบ้านยังหรือเปล่ายังบ่รู้อยู่ค่ะเพื่อนๆ รู้สึกอยู่ไกลค่ะ คนหลายสิบค่ะ ฮอดร้อยอยู่ดอกมั้งจ้ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจนมาฮอดคลิปนี้ค่ะ ไปไปฉีดวัคซีนกันว่าแล้วก็ได้จ้ะเพื่อนๆค่ะ จ้า Festhalten kurz จ้า จ้าเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชมจนมาฮอดคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ มารอกัน เดี๋ยวแจ้งผลอีกเทื่อหนึ่งมื้ออื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดีเบิดซุผู้ซุคนค่ะ สวัสดีค่ะ